ฝนตกพี่น้องตลาดเช้า <laughs> กลางล่มกัน อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเพิ่นยังว่าพี่น้อง แต่คือเก่า อืม สินค้าก็หลายหลาก ย่านฝนคนย่านฝนคนย่านฝนตลาดเช้าเทศบาล ตำบลหัวนาพี่น้อง อืมเบิ่งเอา วิธีของพ่อค้าแม่ขาย ฝนเริ่มครึ้มมากับฟ้าวเก็บทันพอดีร้านนี้เก็บทันเนาะครับ เมื่อแล้วบ่หาม อืม อ่อนออกันพี่น้องอยู่ในย่านฝน อืม หลบฝนกัน วิถีของพ่อค้าแม่ขาย ยาก ฝนหลบฝนหลบฟ้า ไปชมด้านในดีก็พี่น้องเบิ่งด้านในมันมีอย่างแน่ด้านใน แป๊บหนึ่ง ย่างไปชม นี่หน่อไม้ดอง หาเองปลูกเองขายเอง ขิงขมิ้นชันพะนะ ขมิ้นชันขมิ้นชัน ได้ ของบ้านเฮาพี่น้องของบ้านเฮา ปลูกเองขายเอง
สวัสดี ขายเองปลูกเองนะคะ ของหญิงลีนะคะ
หญิงลี หัวหน้า เทศบาลตำบลหัวนาพี่น้องขายเอง
ขายเองปลูกเอง
ขยันอีหลีเนาะแม่เนาะเจ้าเนาะ
ขายขายเองปลูกเอง
โอ้ยอย่างงามเลยป่ะ
คนไม่เคยทำ
เออ
สวยไหม
สวย เอาไปต้มยำ เอาไปต้มยำต้มยำ
ต้ม ต้มเอ
อืมต้มยำต้มข่า
ต้มข่า ต้มข่าไก่
ต้มขิงต้มข่า
นี่ดูนี่
ไม่ขายอะไรเนี่ย อันนี้บักเขียย่าวเนี่ย อะไรยี่สิบบาทป่ะเนี่ย
ใช
โอ้
่
หลายแค่เนี่ยอันนี้เดียวป่ะเนี่ย
สิบบาท
สิบบาทเหรอ
จ้า ผักกระเฉดดีดน้ำนะคะ
อ๋อผักกระเฉด
มี มีปีนี้ปีเดียวนางดีดน้ำนะคะ
อะไรอย่าง นางเอกน้ำพอเฉดน้ำอร่อยอร่อย
นางนางดีดน้ำ
เฮ้ยตัวนี้เนี่ย
อาจารย์ อาจารย์เอานี่ค่ะ
ใส่ถุงให้หน่อย
เนี่ยเนี่ยเอาไปแกงไตปลา
ไปต้มยำไม่เคยกิน
แกงไตปลาอะไร
ไม่เคยกินแกงไตปลา
นี้
เอาขาหนึ่ง ผักบุ้งเก็บเองอยู่ในหนองน้ำที่นาของแม่ลีเลยนะครับผมของหญิงลี อ่อนซ่อนผักบุ้ง
อย่าลืมแวะไปแวะมาด้วยด้วยนะคะ
ครับ เอาห่อห่ออะไรกันมีวะเนี่ยมีอีก อันนี้ผักอะไรนะ
ผักขยงผักขยงค่ะ
กระแยง อ๋อปลอดสาร
ทางใต้เขาทางใต้เขาเรียกผักขยง
เปิดแยงผักกระแยง
ทางเขมมาลายเขาเรียกผักขยง
ผักกระแยง
เอามามาไม่ได้เดี๋ยวก็ไปแยงคนนู้นคนนี้ค่ะ
เอามาขามาเดี๋ยวจะ ให้กำลังใจ คุณแม่หน่อย เอามาสิบบาท
มันหยุดค่ะอาจารย์
สิบบาทสิบบาท
ขอบคุณค่ะ หมันหมันหมันร่ำรวยร่ำรวยห่อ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 
ห่อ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  ชมด้านในครับมีอะไรบ้าง มีอย่างแน่มีอย่างแน่โอ้ยพี่น้องมีเนื้อ อันนี้เป็นสินค้าสด ของสดสดอยู่ด้านในพี่น้อง <laughs> เบิ่งคนงามดีก็จะเบิ่งคนรอเถอะ <laughs> อ่าหมาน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  โอ้หลบฝนหลบฟ้า
รวยกับงอนนี่ละ
<laughs> หลบฝนหลบฟ้า <laughs> หลายอย่างพี่น้องสินค้าหลายหลาก สินค้าหลายหลากด้านใน อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน อันตราย ให้รู้ไหล ไม่อยากจะเห็นหน้าเธอ
อ้าว
ฝนตกพอดี
ปลานะคะ
อะไรจ๊ะ
ลิ้นลิ้นฟ้านี่
อ๋อลิ้นฟ้า
ลิ้นกาลิ้นกา
มาลิ้นฟ้า
ลิ้นกามันยาวลิ้นคนมันสั้น
เอออันนี้ลิ้นฟ้ามันยาว
อันนี้จากอินเดียนะคะ
อินเดียเหรอ สายพันธุ์อินเดียเหรอ
สายสายพันธุ์อินเดียคนก็มาจากอินเดีย เมื่อกี้อยู่นครปฐมนี่อยู่อินเดีย
เหรอ ดูอะไร <laughs> อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน แม่ค้าย่านฝนพี่น้อง แม่ค้าย่านฝน แม่ค้าย่านฝนแม่ค้าย่านฝน เอาขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเด้อขอฝากช่องน้อยๆนะครับช่องน้อยๆ ภูดิศพาเลาะ เดี๋ยวมีคลิปนั่นคลิปนี้เบิ่งพี่น้องอาจสิมีสาระแน่บ่มีสาระแน่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า อ่ากำลังหัดถ่ายพี่น้องยังบ่ฮู้ว่าอันใดสิได้เงินอันใดบ่ได้เงินบ่จักพี่น้องถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวครับผุ่นพ่อค้าขายป่าวัยรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัว ขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ